ดูกล้องนี้ดูกล้องนี้ก่อนดูกล้องนี้ก่อนเอานี่ดูกล้องนี้ก่อน โอเค เอาละครับมาดูคู่เอกนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าชิงแชมป์ว่างนะนี่ผมยืนอยู่กับกริชเพชรสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
แนะนำตัวคนทางบ้านหนะครับ
กิจเพชรรัตนพานุครับ
วันนี้เจอกับสุรชัยนะ
ครับผม
เคยชกกันไหม
ไม่เคยครับแต่เคยติดกันครับไม่ต่อยครับ
ไม่ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะเป็นไงรูปร่างเนื้อตัวเราจะเสียเปรียบรูปร่างเขานะ
ครับผม ครับเสียเปรียบครับพี่ก็
เจอใครก็เสียเปรียบตลอดละมั้ง
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
126ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
เกินอยู่นิดหน่อยครับเช้าเป็นจุดห้าประมาณนี้
ประมาณสัก ก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วครับ
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
โอ้โหกี่วันได้
ก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนนะคู่ปล้ำคู่ซ้อมเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะ
ครับ
หลักๆเราปล้ำใครหลักๆส่วนมาก
ก็เวียนหลายคนกันในค่าย
แล้วแต่
ครับ
ตัวใหญ่กันนะ
ครับผม
เราเป็นมวยประเภทไหน
เตะขาแต่มันครับ
คู่ต่อสู้นี่น่าจะเป็นมวยเข่าบ้าง
ใช่ครับ
เราเตะก่อน
ครับ
ค่อยให้เขาเข่าเรา
แม่เขา
ไม่เข่านะผลักออกไป
ครับ ครับ
เราล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ที่อตก
เป็นไงวันนั้น
ชนะมาครับ
ชนะใครวันนั้น
ชนะพรพิทักษ์มาครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
127ครับ
เวทนี้ก็โอเคนะ126 107ก็คือไม่ต้องคุมเยอะ
ใช่ครับ
ถือว่าเราเวทเราเองไหม
ครับเมียเองครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นไงผลงานอีกครั้งหนึ่ง
ก็ชนะเลมบองที่ช่อง3ครับ
ชนะมากี่ไฟต์เลย
สองครับ
ชนะ2แพ้1นะ
ครับ
เนื้อวันนี้ไม่มีปัญหาเวทนี้นะ
ไม่มีปัญหา
ลูกหลานจังหวัด
กระบี่ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
162ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ประมาณ62ครึ่งครับ
ฝากแฟนคลับกันหน่อยพีเคครับ
ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ผมทำเต็มที่ครับ
ถ้าวันนี้ชนะได้แชมป์ด้วยได้เงิน 50,000 ด้วยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอโชคดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเอาละครับน้องชายแนะนำตัวคนทางบ้านหนะครับ
ครับผมสุรชัย ส.สมัยครับผม
รูปร่างเนื้อตัวช่วงหลังนี่เนื้อตัวนี่แน่นเลยนะเป็นไงรูปร่างไอ้เข้าที่เข้าทางยัง
ครับผม ครับ
เข้าแล้วนะฟอร์มหลังนี่ถูกชนะหมดใน3ไฟต์นี่
ครับ ครับผม
ร้อยเท่าไหร่บ้างอะเนี่ย
124 125 126
ก็ถือว่าเวทนี่ก็โอเคนะตอนนี้เราซ้อมอยู่ไหน
ครับผม ซ้อมอยู่บุรีรัมย์ครับ
ซ้อมประสบโชคหรือซ้อมที่ไหนด้วย
ขอประสบโชคครับ
ซ้อมประสบโชคกี่วันนะเป็นรอบนี้
ก็ประมาณ20 วัน
พอแล้วนะ
ครับผม
เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้นี่เป็นไง
ก็
เขามวย
หมัดเตะขา
เขาเตะขาจอยาง
ครับผม
ยางดีนะวันนี้นะเอาเข่าไปสู้กับเอาเข่าไปสู้เอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับยางดี 173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
62ครับ 31ครับ
ล่าสุดเราชนะใครนะวันนั้น
ชนะฉลามขาวพีเคแสนชัยอยู่สงขลาผมครับ
ที่ไหนที่ สงขลาและก่อนหน้านั้นที่
ชนะคีรีหลวงครับ
ราชดำเนินหรือที่ไหนวันนั้น ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินและก่อนนั้นชนะที่หลัง ดอนเมือง
ครับผม
ดอนเมืองวันนั้นเจอใคร
เจอปานเทพวีเคเขาใหญ่
ก็สามความหลังนี่กลับมานี่ก็สวยหรูนะ
ครับผม
คนจังหวัด
โคราชครับผม
ว่าคนโคราชนะครับวันนี้เชียร์กันหน่อยครับผู้เอกด้วย
ช่วยเชียร์กันเยอะๆครับวันนี้ชนะแน่นอนครับผม
เอาเช็คไหม
เอาครับ
เงินด้วยไหม
เอาครับ
น่าจะ50,000-60,000ได้นะเอาขอโชคดีน้องชายครับผมสวัสดีครับนี่สุรชัยครับเนื้อตัวดีมากวันนี้
ครับผม